โอเคก็สวัสดีครับ ผม YuriStarHunter เกมล่างชุดนี้คือเกม Loomian Legacy นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาทำคลิปเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำเอ่อ พี วี พี นะครับ ใช่แล้วนะครับ จาก stream อ่า stream พี วี พี ของ ธาตุเหล็กนะครับ เราได้ทำไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาทำเป็นคลิปมั่งนะครับ ก็ที่หายกันไปนานนี้ไม่ใช่อะไรครับ ผมต้องไปปรับปรุงทีมอ่านิดนึง ปรับปรุงทีมเหล็ก ก็ปรับมาแล้วแหละ ก็มีเอา ยู เอฟ โอ ออกไปเพื่อที่จะเอาตัวนี้เข้ามานะ มาเดี๋ยวเราแนะนำตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่คืออ่า Star to Solar นะครับ ก็คืออ่าตัว เหล็กนะ เป็นเหล็กบิน จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไดโนเสาร์ยี่อะไรแต่ว่า อ่า มันน่าเกลียดไป <laughs> เขาก็เลยทำมันอย่างนี้ขึ้นมาครับ ก็ก็เท่นะ ดูดูรูปร่างมันก็ดูเท่นะ เออ นะครับ ก็นะครับ ability ของมันครับก็คือเอ่อคล้ายๆสตูดี้ครับ ก็คือเอ่อตีแล้วเลื่อนเหลือหนึ่งครับ ก็คือถ้าตีมันแรงๆด้วยไฟ ด้วยไฟฟ้าคูณสี่อ่ะมันก็จะเหลือหนึ่งนะครับ ก็จะมีท่าเอ่อ Air Brake นะครับ แล้วก็ Metal Blast นะครับ Metal Blast นี่ต้องไปเรียนมาจากเอ่อ โปรโตคอนนะครับ ส่วนอันนี้อ่าเรียนมาจากนกสตั๊ดนก นกป่าตัวแรกครับ แล้วก็อันนี้ร่างพัฒนา อ่าเพิ่ม Energy สิบ point มันก็เพิ่มไม่เยอะนะ ผมว่ามันเพิ่มไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ นิสัยของมันก็จะเป็นตามนี้นะครับ เก็บก็ประมาณนี้ครับ นี่แหละ มาดูตัวที่สองนะครับ Hender นะครับ ถ้าใครเอ่อเล่น stream รอบที่แล้ว ผมเล่นเป็น เอ็น เอ Ability ก็คืออ่า Sheer Force นะครับ คล้ายๆ Sheer Force แต่ว่าไม่ค่อย work ครับ ไปดู stream ย้อนหลังได้นะ คือมันไม่ work มากเลยนะ มันต้องเป็น ability ที่มีชื่อว่า Power Jaw นะครับ ทำให้ท่ากัดแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือให้ท่าพวกนี้มันแรงขึ้น ส่วนอันนี้เอาไว้ตบ อ่า พวกแสงนะครับ ใช่แล้ว จริงๆจะเป็น อ่า Fire Chop ก็ได้นะ แต่ว่าไม่มี <laughs> ผมไม่มี Fire Chop นะครับ อ่า เก็บ อี วี ก็ตามนี้แหละเนาะ อ่า โปรโตคอลนะ เพศของงานวันนี้นะครับ ก็คือโปรโตคอลนั่นเองนะครับ สาเหตุที่เป็นพระเอกเพราะว่ามันจะต้อง เอ่อ เร็ว แล้วก็ เร็ว แต่ไม่แรงว่ะ อันเนี้ยไม่แรงเลย จริงๆนะมันต้องแรงกว่านี้นะ อ่ะ โอเคก็ ถ้านะมันจะสุ่มอ่ามันจะสุ่มอ่าเพิ่ม buff นะครับ ถ้าสมมติว่าพลังป้องกันมันต่ำไปหรือ special ป้องกันต่ำไปมันจะเพิ่ม เพิ่ม rune attack อะไรอย่างงี้เนาะคือถ้าอันไหนมันมัน สมมติว่า ไอเนี้ย พลังป้องกันมันสูงกว่าใช่ไหมแล้วเราก็สามารถเพิ่ม melee attack ได้กับตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบว่า เอ่อ rune defense มันสูงกว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามก็จะเพิ่มอันนี้ให้อะไรอย่างนี้เนาะ ผมว่าผมก็งงนะคือมันแบบมันนึกจะ buff เป็น melee กายภาพ หรือจะเพิ่ม rune โจมตีอะไรอย่างเงี้ยมัน มันสุ่มอ่ะเออมันแล้วแต่ดวงนะครับมันแล้วแต่ดวง เอาประมาณนี้นี่คืออ่าอันนี้ผมยัดหินด้วยนะเพื่อที่มันให้มันให้มันได้สี่สิบนะครับ ประมาณนี้นะครับมาตัวที่สามเอ้ยตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่นะครับนี่คืออ่าตัวใหม่ของผมนะครับ อ่า มันมันคือเอ่อที่พ่นสีอะไร วิธีจับของมันก็คือเออถ้าเจอกราฟสี คือมันพ่นสีที่ไหนเราก็ไปสามารถไป จับมันได้นะครับ ประมาณนี้ จริงๆแล้วเนี่ย ไอ วี ของผมเนี่ยผมน่าจะอัพคือคือจริงๆอ่ะนิสัยอ่ะมันจะต้องเป็นอ่า defense กับ defense อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ลบไปก็ก็ถูกแล้วครับหรือจะลบ attack ก็ได้แล้วแต่แต่ว่าถ้ามันจะน้อยไงประเด็น จริงๆไม่ต้องลบก็ได้นะ ลบ speed ไปเลยก็ยังดีนะครับ ก็ท่าประมาณนี้แหละ นี่คือท่าของมันนะ ก็คือเอ่อ Plant Shoulder ท่าหลับนะครับ Hook Kick แล้วก็ Steel Crusher นะครับ ใช่แล้ว Steel Crusher เหมือนอ่า หมัดดาวตกอ่ะ เออ นึกนึกออกปะหมัดดาวตกอ่ะ ของเมตากอสอ่ะ นั่นแหละ มามานี้นะครับ ก็ โอเค ก็อัพไม่ค่อยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่จริงๆจริงๆอัพน่าจะโอเค มาตัวต่อไปครับ stream รอบที่แล้วถ้าที่จำไม่ผิดนะครับ ก็คือเอ่อผมได้มี ability power jaw นะครับ แต่ผมเปลี่ยนแล้วเป็นอ่าขู่นะครับ ลดพลังโจมตีนะครับ อืม ประมาณนี้ท่าก็ประมาณนี้แหละ เอาท่ากัดออกเพื่อเป็นใส่ดอทแทนนะครับ จริงๆไม่ต้องเอาท่าซันนี่จูดมาก็ได้ มันเสียเลือดนะครับ มันจะเสียเลือด อืม ประมาณนี้นะครับ อ่า ลบ ลบ special ป้อง attack ก็โอเค ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ ตัวนี้นะผมนึกว่าผมจะเอา speed เข้ามา แต่ว่าในเมื่อ มันเป็นอย่างนี้แล้วก็ ผมก็ใส่ประมาณเป็นว่าป้องกันแล้วก็อันนี้จริงๆแล้วมันน่าจะเยอะกว่านี้นะ มันจะต้องเป็นแบบลบ attack แล้วก็ลบ speed เนาะ อืม Ability ก็คือขู่นะ เป็น Hidden Ability นะ เนี่ย Secret Ability นะครับ อ่า ผมก็ได้ทำการใส่ Flame Kick แล้วก็ Step Down นะครับ ใส่ Step Down ด้วย จริงๆนะ ตอนตอน stream มันคือแบบไม่ได้ใส่สองท่านี้มานะ มันเลยทำให้ดูกากไปหน่อย แต่รับรองแหละโหดแน่นอนแหละ อ่ะ ตัวที่ ตัวที่เอ่อสุดท้ายนะครับ speed ก็ค่อนข้างจะโอเคมั้งนะ คิดว่าโอเคนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเป็นอ่า Hidden Ability นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอามานะครับ ไม่ได้ทำมาด้วยนะครับ ก็เลยเอาเอาประมาณเอาเอาประมาณว่าเท่านี้ละกัน อ้อ และที่สำคัญนะครับ สามารถใส่ท่าฮิวเลือดได้ด้วยนะครับ ผมมีอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวจะใส่ฮิวเลือดให้มันนะครับ ไม่ต้องดูดเลือดหรอก ใส่ฮิวเลือดไปเลยนั่นแหละครับผู้ชม คือมันดูดเลือดได้นะ เออ ประหยัด energy ด้วย แต่ว่าฮิวเลือดจะดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ผมเล่าประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปอ่าลาน พี วี พี กันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป พี วี พี กันด้วยทีมนี้กันเลยแล้วกันนะครับ มา เริ่มมาก็เจอคนนี้นะครับ อืม มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย ทีมของเขารู้สึกว่ามี อ่า มีหกตัว แต่ร่างหนึ่งนี่ไม่รู้ว่านับว่ามันจะโหดไหม แต่ผมว่ามันน่าจะขู่ได้แหละร่างหนึ่งนะ เออ ลดพลังโจมตีได้ด้วยนะครับ ทีมของเขาก็จะเป็นแบบว่ามีผีมีพลังจิต อยู่สองนะครับ starter นี่คืออะไรเป็นที่ the best มาก มา ผมเอาประมาณนี้แหละ ไม่รู้จะเจอกับอะไรนะครับ โอ้โห ซูลอง ผมจะเอาอะไรก่อนดี ผมว่าซูลองเนี่ยน่าจะ speed ที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเอาอันนี้ก่อน เอาซูลองก่อนนะครับ อ่ะ ข้างคาวไม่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 เท่าไหร่หรอก คือมัน speed มันค่อนข้างจะช้าอยู่ ฮันแน่ พินสปิริต เฮ้ย ไม่โดน ใส่ใครใส่อื้อหือ หูแตกเลยว่ะ หูแตกเลยครับคุณดู หลับมิดว่ะประเด็นเลย ประเด็นคือหลับมิดมาก เมกาชอบใส่ดัตคิดไม่ไม่เสียไม่แพ้ธาตุครับ เพราะว่าดัตคิดมันเป็นผี ที่ไม่กลัวมืด <laughs> อะไรมึงจะฆ่าตัวตายได้ไงดัตคิดไม่เอานะลูก ลูกอย่าฆ่าตัวตายสิลูก หลับไปเลยครับ เฮ้ยผมว่าเอากัดเลยดีกว่า แรงๆเลย หลับไปซะดัตคิด โอเคเรียบร้อย อย่าใช้หลับดิ เอาหัวร้อน <laughs> ร้อนไปดิ <laughs> ถึงกับร้อน <laughs> หลับไปดิ เป็นผมผมก็หัวร้อนครับ เออ มันหลับไง แล้วด้วยความที่มัน Hidden Ability มันท่าที่เป็นแบบแบบแบบว่า ถ้า support เงี้ยมันจะออกไว <laughs> แลบลิ้นนี่ต้องอ่ะ อ่ะ โอเค ไม่ต้องบัฟกันแล้วตอนเนี้ย อุ้ย มันตื่นว่ะ แมกมาบล็อก เปล่าหรอกกูจะหลับโมโตกอน <laughs> เผื่อไม่ตายครับ นั่นไงกูว่าแล้ว มันแทงว่ะ มันไม่ตายครับคนดู ทำไงดี มันไม่ตายว่ะ อืม นี่หลับ อ่ะ ผมจะต่อเรื่องโมโตกอนไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ หลับไป ฝันดี เฮ้ยมันตื่นว่ะเฮ้ย โอ้โห มันตื่นครับคนดู ไม่ได้หรอกหลับเดี๋ยวนี้ <laughs> โอเค อ่าโอเคหลับเรื่อยๆครับหลับเรื่อยๆ <laughs> แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ ถีบไปครับ กัดเรียบร้อยแตก อ๋อแทงมันแทงแค่เทิร์นเดียวเว้ยแล้วนอกนั้นมันอาจจะไม่แทงนะครับ ถีบครับเรียบร้อย เฮ้ยมันโอ้โห ตัวแมกมาบล็อก ไม่เป็นไร หลับเลยครับ ส่วนผมเนี่ยเห็นตัว หลับอีกแล้ว <laughs> อะไรของมึงครับเนี่ย โอ้ยไม่ต้องกินกาแฟแล้ว กาแฟก็ไม่ช่วยให้ตื่นหรอกครับ อ่ะโอเค air brake ครับ จี จี ครับผม จี จี ครับ จี จี อ่ะไหนใครจะสู้อีก มา ตัวต่อตัวได้ครับ มาเลย อ่ะโอเคทีมเขาก็ประมาณว่า โอ้ มันมีเนี่ย มันมีหุ่นยนต์นะครับ น่าจะเป็นอ่า speed boost นะครับ อาจจะเป็นเพิ่ม speed ก็ได้ อันนี้คือสลับ กลางวันกลางคืนเนาะ เป็นการสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเอาอ่า ตัวอะไรดี ผมว่าตัวนี้ลงไม่ดิ เอาตัวนี้แหละ เออ เกียนดี ชอบ หรือเอาวันนี้ดีวะ เอาวันนี้ดีกว่า อ่า มันมีน้ำแข็งว่ะ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน เอาละสาระอยู่ตรงนี้นะครับ Heavy Blast ไปเลยครับ โอ้ผมนึกว่าจะลงซูลองแล้วเนี่ย เอาเปลี่ยนตัว อ่า เปลี่ยนตัว อ่ะ อ่ะ เยตีนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ดู ผมไม่ได้เอาตัวบินมาว่ะ รู้งี้เอาตัวบินมาแล้วเนี่ย นะ แต่เอาเถอะ เพราะผมเร็วกว่าครับ เรียบร้อย เอาละจะเอาไงต่อครับ อาเทพ อ้าว อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ กลมมานะครับ ใช่ละ ควิกพัน โอ้โห เบามาก เบามากก็ตายซะ โอ้โห ไม่เป็นไรด้วย เพิ่ม speed โอ้โห เยี่ยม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  เพิ่ม speed ว่ะ ไม่ วี่ไม่เป็นไร ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย เออ เรื่องนี้ผมจะไม่สนใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย นี่เลย จะดอใช่ไหมเพื่อน ผมรู้ว่าคุณจะดอใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย ผิดคาด ไม่ดอดว่ะ ผิดคาด ผิดคาดไปหน่อย โอ้ คลีนะครับ เกิดอาการคริติคอลนะครับ เรียบร้อยแตกครับ ซูลองนะครับ เป๊ปซี่กับ ซี่กับไอ โคล่าน่ะ ไม่มีไม่มีบอกเด็กดี ไออะไรไอโคล่านั่นแหละ โอ้เมื่อกี้ตายเลยครับ แอนเชียนรอนะครับ อ๋อ จะเปลี่ยนตัวสินะ เปลี่ยนเป็นตัวอะไร ขนาดนี้มึงยังจะขี้อีกอะ เค มา ได้เวลาใช้ท่าไม่ตายละ พ่นไฟ เดี๋ยวนะ <laughs> มึงเอาพ่นไฟมาใส่เนี่ยนะ ฮะ ได้เวลาหลับครับ ฮะ ฝนพิษ ฝนพิษได้ชะล้าง อืม <laughs> ไอ้นี่หัวร้อนนะครับ อืม หัวร้อน หัวร้อน เอาละ ได้เวลาปิด เฮ้ย มึงยังตื่นอีกเหรอ <laughs> สตาร์ทที่จอด <laughs> เอาไม่โดนอีก <laughs> อะไรของมึงเนี่ย หลับไปเออ โอเค ลิสครับ น่าจะจบแล้ว โอเค <laughs> จีจี มันออกเกมครับ โอเค เจอใครอ่ะ มาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน คิดซะว่าแถม จีเซอร์ลิง เอาครับ เจอใครครับเนี่ย อืม โอเค ทีมของ จูเซอร์ลิง นะครับ ก็จะประมาณว่ามี อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้ มันเอาน้ำมาด้วยนะ เพื่อจะ เพื่อที่จะตี เอ่อ เจ้าตัวไดโนเสาร์กับกระต่ายนะครับ แต่ผมว่า มันเล่น double ใช่ไหม อืม เล่น double ใช่ไหม ถ้างั้นเราก็ เอ่อ โอเค เอาอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ ตัวต่อสู้ เอ่อ ผมมีแค่ อ่ะ เอาตัวนี้มาแล้วกัน เอาแบบ full team ขู่ไปเลยอ่ะ เออ ในเมื่อมันเอาตัวกายภาพมาเยอะ เราก็ต้องเล่นขู่ละ เอาละ มาเรียกแท็กเพิ่มนะครับ อันตรายสุดก็คือเจ้าตัวไดโนเสาร์แล้วแหละ นะครับ หลับไปก่อนเลย แล้วก็เอา Thunder Strike ใส่เจ้าตัว ยู เอฟ โอ นะครับ ช็อตไหม โอเค เป็นอัมพาตนะครับ พ่นไฟ โอ้โห พ่นไฟใส่ตัวนี้ อ่ะ หลับไปนะครับ มันจะตื่นก็อีกเรื่องนึงนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ เอ่อ ผมว่าเอาหลับมาก่อน เออ ถ้า เออ ที่ผมสังเกตก็คือว่าไอตัว นี้มันไม่ขู่ น่าจะแสดงว่าน่าจะเป็น เอ่อ Hidden Ability หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็น Hidden หรือเปล่า ถ้าเป็น Hidden น่าจะยุ่งอ่ะ เพราะว่า Hidden Ability สำหรับธาตุดินนี่คืออะไรเป็นอะไรที่แรงมากนะครับ อ่ะ ถีบหน้ามันก่อน เพราะว่างูอันตรายสุดละ ผมว่ายิง Metal Blast ใส่เจ้าหัวแล้วกัน เฮ้ยมันตื่นละ Earthquake บั้มเรียบร้อย เอ่อ ลดพลังโจมตีมัน โอ้ ไม่ลดจริงๆด้วย ใช่ Hidden Ability ครับ คือถ้าโดนอะไรขู่เข้ามา หรือโดนอะไรที่มันลดค่าสถานะ มันจะบล็อกหมดเลยครับ เหมือน อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ Clear Body นะครับ ใช่ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ Earthquake ครับ อื้อหือ โดน โอ้ยยังยืนได้นะเนี่ย เสือกไปคลีให้กับโปรโตคอนด้วยนะ เรียบร้อยครับ โอเค เอาละ Air Slash ใส่มันนะครับ จริงๆแล้วคลื่นมันต้องแพ้บินนะครับ แต่ว่ามันไม่แพ้บินนะครับ ผมงงตรงนี้มากเลยว่าเอาเอาแพ้บินออกทำไมนะครับ โอ้ ยังไม่ตาย Air Brake ใส่มันก่อนนะครับ จะลดพลังโจมตีก็ต้องลดให้มันสุดนะครับ เรียบร้อย เอาละ โอ้คลีเลยเหรอเนี่ย อ่ะโหต้องฮิวเลือดก่อน คือตอนนี้ลดพลังโจมตีสุดๆแล้วนะเนี่ย Heavy Blast นะครับ มีท่านบาสนะครับ โอ้ได้วะ ยังยังไม่จบ <laughs> ยัดเค แม่งเอาว่ะ โอเคขอบคุณมากครับโอเคเอาเป็นว่า จบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะก็ขอขอบคุณสำหรับทีมอ่าเหล็กนะครับ ก็ประสิทธิภาพก็โอเคนะครับ อืมประสิทธิภาพนี่เขาเรียกว่าเรียกอะไรว่าโอเคมากเลยนะครับก็โอเคประมาณนี้แหละ นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับแชร์ในนี้จะมีทีมอะไรน่าสนใจนะครับก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปแล้วเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มนอกรอบกันดีกว่านะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับ